โอเคไหมมาดูเรื่องของระบบระบบปัสสาวะ พอวัยเจ็ดสิบปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันจะหย่อนโดยเฉพาะในผู้หญิงก่อนยิ่งถ้าเกิดผู้หญิงที่เบ่งคลอดเองจะเกิดปัญหาตอนอายุเยอะได้ง่ายว่าฉี่เล็ดนะเพราะว่ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมันหย่อนมันไม่แข็งแรงอั้นฉี่ไม่ค่อยได้แล้วก็ช่วงเวลาที่ไม่ได้อยากจะฉี่บางทีก็แบบมีการเกร็งของกระเพาะปัสสาวะทำให้แบบปวดฉี่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผู้ชายเนี่ยอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของต่อมลูกหมากโตเวลาที่ต่อมลูกหมากโตมันก็จะมาเบียดกระเพาะปัสสาวะแล้วก็จะทำให้เข้าห้องน้ำบ่อยฉี่บ่อยนะคะซึ่งอันนี้ต้องรักษา สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้เรามาคุยกันเรื่องของสุขภาพในวัยเจ็ดสิบกันบ้างนะคะอ่ะมาดูข้อแรกสมองเรื่องของความคิดเรื่องของสมองก่อนพออายุช่วงเจ็ดสิบเนี่ยสมองมันจะหดแล้วก็การสื่อสัญญาณประสาทในสมองก็จะช้าลงทีนี้มันก็กลายเป็นว่าเวลาที่คนอายุมากขึ้นเขาจะทำอะไรหลายๆอย่างพร้อมๆกันเนี่ยมันยากขึ้นอาจจะต้องค่อยๆทำไปทีละอย่างต้องแยกแบบนี้ก่อนว่าอาการระหว่างการที่สมองทำงานได้ได้น้อยลงกับในเรื่องของภาวะสมองเสื่อมแบบเป็นโรคอัลไซเมอร์หรือโรคความจำเสื่อมมันคนละเรื่องกันวันนี้เรากำลังมาพูดถึงในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงตามวัยที่ไม่ใช่โรคเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยอาการที่แบบนึกชื่อไม่ค่อยออกหรือนึกคำยากๆไม่ค่อยได้แบบนี้มันเป็นเรื่องที่เกิดได้เป็นปกตินะแต่ไม่ใช่โรคโอเคไหมเพราะว่ามันเกิดจากความเสื่อมของสมองที่มันหดลงแล้วก็การนำสัญญาณประสาทในสมองที่มันช้าลงนะคะสองเรื่องของหัวใจเราก็จะพบว่าหัวใจของเราเนี่ยผนังหัวใจมันจะหนาขึ้นอันนี้เป็นการเปลี่ยนแปลงธรรมชาตินะแล้วก็มันทำให้ลิ้นหัวใจอ่ะปกติลิ้นหัวใจมันมีหน้าที่แบบปิดเปิดเวลาที่แบบเราบีบตัวไล่เลือดอย่างนี้ใช่ไหมลิ้นหัวใจมันจะแข็งเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยมันก็จะทำให้การไหลเวียนของเลือดเนี่ยมันลดประสิทธิภาพลงจากการเปลี่ยนแปลงสภาพโดยธรรมชาติของในวัยเจ็ดสิบนะคะเพราะฉะนั้นในคนที่อายุเจ็ดสิบอาจจะเหนื่อยง่ายนะเพราะว่าระบบการไหลเวียนมันไม่ค่อยดีแล้วนะคะการบีบตัวเนี่ยมันมันไม่ effective ทีนี้อีกอันนึงก็คือสัญญาณสื่อประสาทกล้ามเนื้อหัวใจเป็นกล้ามเนื้อพิเศษที่หัวใจเนี่ยมันจะมีสัญญาณไฟฟ้าที่เป็นตัวกระตุ้นทำให้กล้ามเนื้อหัวใจเกิดการบีบคลายบีบคลายก็คือหัวใจเต้นไอ้สัญญาณไฟฟ้าเนี่ยพออายุเจ็ดสิบเนี่ยนะมันก็จะมีช่วงเขาเรียกว่าสะดุดได้มันก็เลยทำให้อัตราการเต้นของหัวใจเนี่ยมันเต้นผิดจังหวะได้แต่ว่ามันก็ไม่ได้ถือว่าเป็นโรคนะพวกเราอันนี้คือการเปลี่ยนแปลงสภาวะในคนที่วัยเจ็ดสิบที่จะเกิดขึ้นได้นะคะแต่ว่าสิ่งที่มันอันตรายสำหรับเรื่องของหัวใจก็คือว่าเราจะเจอพลาคในหลอดเลือดหัวใจมีโอกาสเจอได้มากกว่าวันในวัยอื่นๆคือมันเป็นการสะสมมาเนี่ยทั้งชีวิตของเราเนี่ยนะแต่พอวัยเจ็ดสิบเนี่ยมันจะแบบใครที่ไม่มีปัญหาเจ็ดสิบเนี่ยมันก็อาจจะเริ่มเห็นปัญหาละเพราะว่าพลาคเนี่ยนะมันจะเป็นตัวที่ไปเกาะอยู่ในหลอดเลือดทำให้หลอดเลือดหัวใจมันตีบลงเราก็จะต้องป้องกันเรื่องของการเกิดโรคหัวใจในวัยนี้ตั้งแต่ตอนนี้เลยนะเริ่มจากอะไรหนึ่งเรื่องของการออกกำลังกายนะสองก็คือเรื่องของอาหารกิน low carb กิน good fat นะงดบุหรี่ต่อไป นะสามเรื่องผิวหนังในวัยเจ็ดสิบเนี่ยสิ่งที่จะเกิดขึ้นเจอบ่อยๆก็คือผิวมันจะบางลงเหมือนกระดาษเพราะฉะนั้นเวลาที่ไปโดนอะไรกระแทกนิดนึงมันจะเป็นแบบเขียวจ้ำได้ง่ายเพราะฉะนั้นผิวคนวัยเจ็ดสิบเนี่ยเขาก็จะมีโอกาสแพ้ง่ายและระคายเคืองง่ายทีนี้สิ่งสำคัญก็คือว่าเวลาที่เราจะดูแลเรื่องผิวเนี่ยเราก็ต้องเน้นเรื่องของการลดการระคายเคืองอ่าอีกอันนึงก็คือในเรื่องของภูมิต้านทานภูมิต้านทานในร่างกายเป็นอะไรที่แบบเปราะบางมากนะพวกเรานะถึงแม้ว่าเราจะรู้สึกว่าพวกเชื้อโรคเชื้อโรคแล้วเราก็ฉีดวัคซีนก็ได้แม่อะไรอย่างเงี้ยแต่กลไกการฉีดวัคซีนให้ร่างกายคือไปกระตุ้นภูมิคุ้มกันที่มีในร่างกายอยู่แล้วให้มันแบ่งตัวแบ่งตัวแบ่งตัวมากขึ้นแต่อย่าลืมว่าในวัยเจ็ดสิบเนี่ยนะภูมิคุ้มกันในร่างกายมันอ่อนแออยู่แล้วเพราะฉะนั้นการที่มันจะแบ่งเซลล์มันก็แบ่งไม่ได้เยอะนะคะนี่ถึงเป็นเหตุผลว่าทำไมคนอายุเยอะฉีดวัคซีนแล้วก็ไม่ค่อยได้ผลใช่ไหมมาดูข้อต่อไปนะคะในเรื่องของสารอาหารเราก็จะพบว่าพออายุเจ็ดสิบแน่นอนว่าเมตาบอลิซึมมันลดลงเมตาบอลิซึมมันลดลงมาตั้งแต่หลังห้าสิบแล้วอะถูกปะล่ะเจ็ดสิบเนี่ยมันจะยิ่งลดลงเยอะมากนะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยเพื่อในการป้องกันที่จะไม่ให้แบบเออร่างกายอ้วนในวัยเจ็ดสิบเนี่ยก็จะต้องลดการกินพวกไขมันลงหมายถึงว่าเออคอหมูย่างอะไรอย่างเงี้ยแล้วพวกไขมันสัตว์อะไรเงี้ยนะคะต้องลดการกินไขมันสัตว์ลงในวัยเจ็ดสิบเนี่ยนะคะมักจะพบว่ามักจะหิวน้อยลงกระหายน้ำน้อยลงเวลาที่เราจะปรับเรื่องของอาหารการกินในวัยนี้เราก็ควรที่อาจจะให้กินพวกผักผลไม้แล้วก็กินโปรตีนให้มากขึ้นก็ต้องเลือกโปรตีนที่ที่มันย่อยง่ายทีนี้วิตามินที่ควรจะเสริมนะคะก็คือวิตามิน ดี สาม กับวิตามิน บี สิบสอง เพราะว่าในวัยนี้เนี่ยหนึ่งก็คืออย่างที่บอกว่าผิวบางเนาะเอ่อเวลาเจอพวก ยู วี ต่างๆเนี่ยมันกลายเป็นปัญหามากกว่าที่จะเป็นประโยชน์นะคะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยความเสี่ยงต่อมะเร็งผิวหนังมันมีเยอะก็ต้องให้กินวิตามิน ดี สาม ส่วน บี สิบสอง มันพบในเนื้อสัตว์ถ้าถ้าเกิดว่าในสัตว์เนื้อแดงนะถ้าเกิดว่าไม่ค่อยกินสัตว์เนื้อแดงวิตามิน บี สิบสอง ก็จะขาดเอ่อมันก็จะมีผลต่อเรื่องของระบบประสาทอีกนะคะเราก็ควรจะให้ บี สิบสอง เสริมเข้าไปนะคะในวัยเจ็ดสิบนะคะต่อมานะก็คือเรื่องของกระดูกเรื่องกระดูกเนี่ยแน่นอนเรารู้อยู่แล้วว่ากระดูกเนี่ยมันเริ่มบางตั้งแต่อายุสามสิบมันก็เริ่มบางลงแล้วใช่ไหมแต่พอแบบอายุห้าสิบเนี่ยมันก็มีอัตราการบางเร็วขึ้นถูกไหมคะทุกๆสิบปีอาจจะบางลงแบบเป็น สิบเปอร์เซ็นต์ พอหลังเจ็ดสิบมันเร็วกว่านั้นอีกนะคะแล้วเขาพบว่าอันนี้เป็นข้อมูลของทางอเมริกานะผู้หญิงหนึ่งในสี่เนี่ยนะอายุมากกว่าหกสิบห้าก็คือแบบเข้าวัยเนี่ยเจ็ดสิบเนี่ยนะ ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ก็คือหนึ่งในสี่มีภาวะกระดูกพรุนนอกจากเรื่องกระดูกแล้วเนี่ยพบว่ากล้ามเนื้อก็จะอ่อนแรงลงแล้วเอ็นเอ็นต่างๆเนี่ยมันก็จะไม่ค่อยยืดหยุ่นสรุปแล้วก็คือในวัยเจ็ดสิบก็จะกลายเป็นว่าตัวเนี่ยเหมือนจะยึดไปหมดมันแข็งตัวแข็งไปหมดเลยนะกระดูกก็บางกล้ามเนื้อก็จะเกร็งพวกเทนดอนเอ็นต่างๆก็จะแบบแข็งไปหมดขาดความยืดหยุ่นส่วนสูงอ่ะจะลดลงประมาณ หนึ่งถึงสอง นิ้วเลยนะพวกเราอุ้ยไม่ธรรมดานะนั่นเป็นเพราะว่าหมอนรองกระดูกในกระดูกสันหลังมันจะ บางลงนะคะเพราะตัวนี้มันเป็นน้ำนะมันจะมีน้ำเป็นองค์ประกอบเป็นเป็นพวกพวกทิชชูต่างๆเวลาที่อายุมากขึ้นเนี่ยมันก็จะแบนลงนะคะพอมันแบนลงเนี่ยมันก็จะทำให้ส่วนสูงเราลดลงตอนอายุเจ็ดสิบวิธีการที่จะป้องกันอาการแบบนี้ให้ออกกำลังกายแบบเขาเรียก weight bearing ก็คือออกกำลังกายแรงต้านเพื่อเสริมความแข็งแรงกระดูกต่อมาข้อเจ็ดเรื่องของการนอนเรามักจะพบว่าในวัยเจ็ดสิบเนี่ยนะจะกลายเป็นคนที่แบบหลับง่ายและตื่นง่ายด้วยในวัยนี้ยังไงก็ต้องนอน เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงถ้าไม่ได้ก็ต้องปรับในเรื่องของสภาวะสิ่งแวดล้อมในห้องนอนนะปรับในเรื่องของอาหารนะไม่ไม่ออกกำลังกายช่วงเย็นอย่างนี้นะคะแล้วก็ในเรื่องของความเครียดแล้วก็ยังไงก็ต้องฝึกเพื่อที่จะให้นอนให้ได้ เจ็ดถึงแปด ชั่วโมงต่อคืนต่อมาก็คือเรื่องของระบบย่อยอาหารพวกเราเพราะฉะนั้นในวัยเจ็ดสิบพอเรารู้แล้วว่ากระเพาะอาหารของเรามันจะไวแล้วก็ ลดประสิทธิภาพลงเยอะมากเนี่ยเพราะฉะนั้นในวัยเจ็ดสิบก็ห้ามซ่านะคะอย่ากินพวกหมักดองนะเอ่อพวกแหนมอะไรอย่างเงี้ยนะไส้กรอกอีสานอะไรพวกนี้ก็ต้องก็ต้องลดลดลงไปแล้วนะพวกอาหารสตรีทฟู้ดนะก็ต้องลดลงที่กินเป็นอาหารอ่อนปรุงสุกใหม่นะไม่กินอาหารค้างคืนโอเคไหมมาดูเรื่องของระบบระบบปัสสาวะพอวัยเจ็ดสิบปุ๊บเนี่ยกล้ามเนื้อต่างๆเนี่ยมันจะหย่อนโดยเฉพาะในผู้หญิงก่อนยิ่งถ้าเกิดผู้หญิงที่เบ่งคลอดเองจะเกิดปัญหาตอนอายุเยอะได้ง่ายว่าฉี่เล็ดนะเพราะว่ากล้ามเนื้ออุ้งเชิงกรานมันหย่อนมันไม่แข็งแรงอั้นฉี่ไม่ค่อยได้แล้วก็ช่วงเวลาที่ไม่ได้อยากจะฉี่บางทีก็แบบมีการเกร็งของกระเพาะปัสสาวะทำให้แบบปวดฉี่ต้องเข้าห้องน้ำบ่อยอะไรอย่างเงี้ยนะแต่ผู้ชายเนี่ยอาจจะเจอปัญหาในเรื่องของต่อมลูกหมากโตเวลาที่ต่อมลูกหมากโตมันก็จะมาเบียดกระเพาะปัสสาวะแล้วก็จะทำให้เข้าห้องน้ำบ่อยฉี่บ่อยนะคะซึ่งอันนี้ต้องรักษาเอ่อต่อมาเรื่องเซ็กเรื่องเซ็กพอหลังจากหมดประจำเดือนผู้หญิงเนี่ยก็จะพบว่ามีช่องคลอดแห้งผู้ชายก็อาจจะแบบว่าเอ้ยแบบนกเขาไม่ค่อยขันอะไรอย่างเงี้ยนะว่ามีปัญหาเรื่องของฮอร์โมนที่มัน drop ลงไปนะทั้งผู้หญิงผู้ชายเพราะว่าวัยเจ็ดสิบนี่คือฮอร์โมนตกทั้งคู่เลยนะคะแล้วก็บวกกับในเรื่องของหุ่นรูปร่างที่เปลี่ยนไปมันก็ทำให้แบบหลายๆคู่ก็รู้สึกแบบไม่มั่นใจหุ่นรูปร่างที่เปลี่ยนไปแล้วก็บวกกับความเครียดด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะมันก็ทำให้แบบเรื่องของคู่ชีวิตมันอาจจะเปลี่ยนไปแต่ว่าก็ปรึกษาปัญหาครอบครัวนะอันนี้ก็จะช่วยได้เยอะนะเอามาดูเรื่องสายตาบ้างก็พบว่าในวัยเจ็ดสิบนะมันจะมีรูม่านตาเนี่ยนะตอบสนองต่อแสงช้าลงนะคะมันมีปัญหาเรื่องกล้ามเนื้ออะไรเห็นไหมคือไอตัวกล้ามเนื้อตาเนี่ยมันอ่อนแอแล้วมันก็เลยทำให้แบบการหดขยายอะไรเงี้ยมันต้องใช้กล้ามเนื้อในการบีบตัวไงคือปกติเวลาแสงจ้าเนี่ยรูม่านตามันก็ต้องแบบฟุบหดอย่างเงี้ยใช่เพื่อที่ให้แสงเข้าไปข้างในตาเราน้อยลงแต่พออายุเจ็ดสิบปุ๊บเนี่ยการตอบสนองของรูม่านตามันช้าเพราะว่ากล้ามเนื้อมันอ่อนแอเพราะฉะนั้นกลายเป็นว่าเวลาที่เราแบบต้องดูแลคุณพ่อคุณแม่ที่บ้านเนี่ยนะเราก็ต้องเข้าใจว่าบางทีเขาก็อาจจะไม่ชอบแสงจ้าๆเพราะว่าแบบรูม่านตามันมีการปรับตัวได้ช้าอ่ามาดูสุดท้ายก็คือเรื่องของหูนะคะพบว่าในวัยอายุ หก สิบห้าถึงเจ็ดสิบสี่ ปี เดินมา สาม คนหูตึง หนึ่ง คนนะหนึ่งในสามอันนี้คือสถิตินะแต่ถ้าอายุมากกว่า เจ็ดสิบห้า เดินมา สอง คน หนึ่งในสองหูตึงนะคะพบว่าการได้ยินเสียงการรับเสียงคือหูของเรามันจะรับคลื่นความถี่อยู่ช่วงหนึ่งใช่ไหมการที่เราไม่ได้ยินไม่ได้แปลว่าไม่มีเสียงนะแต่ว่าหูของเราอ่ะมันรับเสียงได้แค่หนึ่งช่วงความถี่นะคะได้แค่ช่วงหนึ่งพออายุมากขึ้นมันจะมีความถี่บางส่วนที่มันหายไปเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ยินการสนทนาไม่ชัดเพราะฉะนั้นถ้าเกิดว่ามันมีปัญหาเรื่องของการสื่อสารเรารู้สถิติแบบนี้แล้วเนี่ยนะก็อาจจะต้องใช้เครื่องช่วยฟังนะจ๊ะทุกคนวันนี้ของปากของคอนะคะก็ขอบคุณทุกคนนะคะที่ติดตามมาจนถึงตอนนี้นะเดี๋ยวเรามาเจอกันทุกวันจันทร์อังคารศุกร์นะตอนสองทุ่มโอเควันนี้ไปก่อนนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ